คนเราเนี่ยพอมีอายุขึ้นนะมันจะมีเม็ดมีตุ่มมีฝ้ามีอะไรขึ้นมาจนกระทั่งแม่มารู้สึกตัวอีกทีแม่50คนมาเย้าตลกมาหยอกน้องเทพเหรอมันน่ารักดีนะแล้วบางคนบอกโอ้ยขี้เหร่จะตายแล้วว่าเงี้ยสนใจที่ว่าเอายามาทาแล้วก็บอกว่าดูแลหน้าแล้วทำให้ฝ้าหายแล้วทำให้กระที่มีบ้างให้เบาจางลงไปสนใจ
ของคุณแม่เนี่ยจะมีปัญหาแดงๆตรงนี้เลยเป็นจุดด่างดำกับจุดด่างดำจาก UV หมอก็จะแนะนำผลิตภัณฑ์ที่แก้ไขปัญหาตรงนี้ได้ cosmelan แพ็คตัวนี้เลยตัวนี้เป็นตัวเช็ดทำความสะอาดตัวนี้เช็ดก่อนใช้ตัวนี้ครับเป็นตัวเตรียมผิวมากกว่า
อ๋อ
ของจริงคือตัวนี้ชื่อว่า cosmelan 1เป็นตัวมาร์กหน้าเข้มข้นใช้ในการผลัดเซลล์ผิวอย่างเร่งด่วนเลย
ได้ค่ะ
ตัวที่ 2 ตัวนี้ชื่อว่า cosmelan 2 ตัวนี้ก็ช่วยในการผลัดเซลล์ผิวแล้วก็ลดเม็ดสีมิลารีคอเวอรี่ตัวนี้จะ 2 in 1 ก็คือบำรุงด้วยแล้วก็ป้องกันการอักเสบของผิวด้วยนะครับเช้าเย็นเลยตัวนี้ก็คือกันแดดซึ่งตัวนี้จุดเด่นของมันเลยก็คือ
เช้าเย็น
SPF 130
ชุดนี้มันใช้ประมาณกี่เดือน
แนะนำเดือนครึ่ง
อาการมันจะมีหน้าใสฝั่งนี้เห็นไหมคะจะหน้าใสแต่ฝั่งนี้มันเป็นแบบมันฝ้าอยู่ข้างในเรามีความรู้สึกว่าเราก็ล้างหน้าตามนั้นเนื้อที่ลอกออกมามันไม่เป็นแผลแดงนะและจากนั้นมาก็ประมาณร่วมๆอาทิตย์มันก็เริ่มจางอยู่ไปถึงกระทั่งตอนเย็นที่เรากลับไปอาบน้ำพออาบน้ำมาคุณจะรู้สึกว่าหน้าคุณใสมากเลยแล้วแบบสะอาดมันนิ่มและมันนุ่มอย่าถามว่าคนทักเพิ่มไหมขายส้มตำทุกวันคนก็ทักเพิ่มทุกคนก็บอกไม่น่าเชื่อว่าแม่จะ70ก็บอกก็ดูผมหงอกแล้วกันแต่หน้ากับอายุกับผมมันไม่เข้ากันเลยแม่
วันนี้เรามา follow up หลังเดือนที่ 3 แล้ว เท่าที่ดูด้วยตาเปล่าก่อน โดยรวมดีขึ้นเยอะมาก
เนื้อหน้าดีมาก
ใสขึ้นขาวขึ้นแล้วก็ความสม่ำเสมอของสีผิวดีขึ้นด้วย
ใช่
มาดูจุดด่างดำเทียบกับครั้งแรกก็คือดีขึ้นประมาณ 70-80% เลย แล้วก็จุดด่างดำจากแสง UV ตัวนี้คือขยายพันเท่าก็ยังดูดีขึ้นกว่าครั้งแรก
จาก3 เดือนที่ใช้มาบอกตามตรงว่าดีมากๆรูขุมขนของเรานะมันแทบจะสนิทเลยว่าหายจริงไหมมันค่อยๆหายริ้วรอยที่มันเยอะแยะตรงนี้หายไปเยอะ